สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็ หลังจากที่ห่างหาย จากการลงคลิปไปสักระยะหนึ่งครับ เกือบเกือบเดือนครับ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ครับ เพราะว่าติดงานประจำ บ่มีเวลาลงคลิปลงหยังเลยครับ มื้อนี้ก็ว่างก็เลยถือโอกาสมา ทักทายพี่น้องเฮาครับ ก็มื้อนี้ครับ ถือโอกาส ได้ย้าย เด็กๆครับทายาทเจ้าเทาเล็ก กับแม่เยี่ยริมคลองครับ มาไว้ กรงใหญ่อีกกรงหนึ่งครับ ปัจจุบันนี้ก็ อายุก็สองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้ว สองเดือนกว่าๆก็ถือว่า เริ่ม เห็นการพัฒนา รูปร่างของเขาก็ เริ่มใหญ่โตครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงครับ ก็ยังสิตื่นๆจักหน่อยครับ แต่ว่าก็ เวลาให้อาหารอิหยังก็ ถือว่าพอจับได้ครับ สำหรับเด็กๆชุดนี้ ก็เหลือห้าตัวครับ ห้าตัว จากเจ็ดตัวครับ สมบูรณ์แข็งแรง สีสันเริ่มมาทุกตัว ถ้าสังเกตเบิ่งก็ มีผู้ น่าจะผู้สามตัวเมียสองตัวครับ ดูจาก นี่นะครับก็ว่างๆครับก็สิพยายามมา ทักทายพี่น้องเฮามาลงคลิปบ่อยๆครับแต่ว่าก็ช่วงนี้ ติดงานประจำหลายครับลูกค้าหลายก็เลยบ่ค่อยมีเวลา เข้าเช้าเลิกค่ำเข้าเช้าเลิกค่ำ เวลามีจำกัดก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ อย่าฟ้าวหนีหายจากกันนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับเด็กๆชุดนี้ผู้ใดสนใจก็ ต้องทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เพราะว่าก็ เริ่ม ใหญ่เริ่ม นี่แล้ว สามารถพร้อมจัดส่งไปได้แล้วครับ ก็อาจจะหยุดครับ ช่วงนี้อาจจะหยุดในการเพาะขยายเด็กๆก่อนครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาดูแลครับ ก็เลยหยุดซะก่อนช่วงนี้ ทั้งไก่แจ้ทั้งไก่สวยงามครับ บ่ค่อยมีเวลาก็มีแค่มาให้ข้าวให้น้ำ ยามเช้ายามค่ำแล้วก็ฟ้าวกินข้าวอาบน้ำนอนครับ มันจะมีตัวตัวนุ่นก็เริ่มใหญ่แข็งแรงดีแล้วครับ ตัวตัวน้อยๆอยู่ข้างหลังครับ นี่ครับ เอาเร็วๆๆนี่ครับมันก็บ่ค่อยได้ตื่นตกใจปานใดครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้าง เวลาเข้าใกล้ๆจักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหลากหลายครับ ลองผิดลองถูกกันไปก็มีทางด้าน ช่วงนี้ก็ทดลองนำพืชผลทางการเกษตรเข้ามาเพาะปลูกเข้ามาเสริม แต่ก็ยังบ่มีเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังลงให้พี่น้องเราได้รับชมหรืออัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องเราได้รับชมครับ แดดก็ร้อนช่วงนี้ครับ จั่งใดก็พี่น้องเราเวลาเฮ็ดงานตากแดดตากหยังก็ดูแลเจ้าของนำเด้อครับ อย่าฝืน ร้อนแดดก็เข้าร่ม เมื่อยก็เข้าร่ม นั่งพักแล้วก็จั่งมาทำต่อครับ แต่สำหรับลูกจ้างเขาก็น่าเห็นใจอยู่ครับ บางทีก็พักได้ก็ต้องพักครับ อย่าฝืนครับ เป็นหยังมามันก็บ่คุ้มกัน จั่งใดคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องเราครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมา ส่วนคลิปหน้าก็จะพยายามลงครับ พยายามลง พยายามอัปเดตคลิปให้มันหลากหลาย ทั้งการเกษตร ทั้งการปศุสัตว์ หรือบ่ว่าจะเรื่องอาหาร เรื่องหยังที่ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดมาก็สิพยายามอัปเดตถ้ามีเวลา พอที่ได้ถ่ายคลิปหรือถ่ายหยังไว้ครับ แต่ว่าเวลาบางทีมันเฮ็ดงานอยู่เนาะครับเฮ็ดงานอยู่บางทีมันก็การถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็อาจจะบ่บ่ได้สะดวกครับเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ในรูปแบบของบริษัท อย่างการทำอาหาร ก็ต้องคอยดูแลลูกค้าคอยเฮ็ดอาหารให้ลูกค้าตลอด บางทีก็บ่ได้ว่างที่จะถ่ายคลิปไว้เพราะว่าบางเทื่อมันก็เป็นกฎระเบียบของร้านของบริษัทจั่งซี้ครับห้ามนำโทรศัพท์ห้ามนำอุปกรณ์เข้าในพื้นที่ทำงานจั่งซี้ครับ มันก็เลยบางทีมันก็เลยบ่ค่อยมีคลิปการทำอาหารออกมาให้พี่น้องเราได้เห็น นอกจากว่าจะเป็นการเฮ็ดกับข้าวกินหรืออันนั้นอีหลีครับจั่งสิมีโดนโดนเทื่อครับแต่ว่าก็สิพยายามแวะเข้ามาทักทายพี่น้องเราจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ